ครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องอลิซซ่าเอาละเราจะมาทำแบบทดสอบกันว่าคุณเป็นโลลิคอนหรือไม่
Now. Nice.
แบบทดสอบทั้งหมดจะมี 3 เซตนะครับ แต่ละเซตจะมี 3 ภาพ เอาละเริ่มกันเลย ภาพที่ 1 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 2 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 3 ซ้ายหรือขวา เอาละครับก่อนจะเข้าเซตที่ 2 เราขออธิบายอาการโลลิคอนก่อนนะครับ อาการโลลิคอนนั่นก็คือการชอบเด็กนั่นเอง โอเค แล้วต่อมาก็คืออธิบายกฎนะครับ ผมจะให้ดูซ้ายหรือขวา คุณจงใช้ความซื่อสัตย์ของคุณนะครับ ในเว็บแรกที่ดูซ้ายหรือขวานะครับ เราก็เกริ่นกันมาพอตัวแล้วครับ เอาละได้เวลาไปเซตที่ 2 เริ่มได้ ภาพที่ 1 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 2 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 3 ซ้ายหรือขวา เอาละครับก็ผ่านไป 2 เซตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซตสุดท้าย เอาละคุณคงรู้ตัวแล้วใช่ไหม2เซตที่ผ่านมาคุณมองซ้ายหรือขวาเท่าไหร่ เอาละเริ่มกันเลยเซตที่ 3 ภาพที่ 1 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 2 ซ้ายหรือขวา ภาพที่ 3 ซ้ายหรือขวา เอาละครับก็จบไป 3 เซตแล้วนะครับ ทุกคนได้ยังไงกันบ้างครับ เมนไว้ใต้คลิปเลยนะ
バカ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 者バカ者バカバカバカ。